นะครับแล้ววันนี้อย่าลืมรับชมละครนะครับลิเกหมอลำทางช่องวันสามสิบเอ็ดด้วยนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับตอนนี้กำลังเข้มข้นมากเลยนะครับฝากบัวลอยกับใจเพชรด้วยนะ สุดยอดมากครับ อยู่ใต้ฟ้าก็บ่ได้ยานฝนหักผู้ละคนเลยบ่ยานเสียใจ เมื่อเจ้าของเองตอนเหงายามใดก็คืนพอ ตั้งเขา ที่ยังบ่กล้าปาก ที่ยังบ่อยากเว้า ย้อนว่าเธอมีเขาเป็นฟ้าเป็นฝันใน ใจ ได้ขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนเก็บฟ้าที่เจียมหัวใจ สิหักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำอ้อยให้รำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังคาย้อนว่ามีบาง ถึงบ่มีเธอในดูแล ใจ บ่แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไปบ่ให้กวนใจนะ พอใจแล้วในสิ่งที่บ่มี ได้อยู่ตรงนี้ค่อยกระแจกหัวใจ บอกเจ้าของไว้สู้เขาบ่ได้แค่ห่วงใย ห่างห่าง สิมี กี่ฟ้าใด สิใหญ่ ก็ฟ้าปางได้เป็นหมู่ก็ยังดีกว่าบ่เป็นหยัง ได้เป็นเพื่อน ก็ยังดีกว่าไม่เป็นอะไรเลยนะครับ อีกหนึ่งเพลงสำหรับคนที่แอบรักครับ ขอบคุณนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับน่ารักที่สุดเลยนะครับฝากด้านข้างด้วยนะครับขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆในทุกๆวันกันแล้วกันเด้อรวยทรัพย์รวยสุขกับทุกคนเลยนะครับ ได้ขอเป็นอีหยังก็ได้ ให้ได้อยู่ใกล้ๆสายตาสิขอเป็นแค่ก้อนเก็บฟ้าที่เจียมหัวใจ สิหักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำอ้อยให้รำคาญเข้ ใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีวาน ถึงบ่มีเธอในดูแล ใจ บ่แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ สิฮักเจ้าน้อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดแค่ก้อยบ่ซ้ำอ้อยให้รำคาญเข้าใจสถานการณ์ ว่าเฮาควรอยู่มองใดแต่ที่ยังทาย้อนว่ามีวาน ถึงบ่มีเธอในดูแล ใจ บ่แนมเบิ่งหักอยู่บ่ไกลบ่ให้กวนใจนะ ขอมองดูรักอยู่ไม่ไกลนะครับ ไม่ให้กวนใจเธอ จะขอเป็นแค่ คนที่แอบรักเธอข้างเดียว เท่านี้ก็พอใจแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณ